ครับขออนุญาตรีวิวนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูที่ที่เราจะขายนะครับ จากอำเภอเมืองชุมพลบุรีไปจุดที่เราจะขายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวเมืองของชุมพลบุรี จากตัวเมืองชุมพลไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือ ที่ดินทั้งหมดมีอยู่ประมาณ สี่ไร่สองงานเก้าสิบตารางวานะครับ หน้ากว้างติดถนนสี่เลน สามสิบเก้าเมตรครับ อันนี้บริเวณ ตัวเมืองชุมพลบุรีนะครับสี่แยก สี่แยกป้อมตำรวจนะครับ อันนี้โรงเรียน เราจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับดู บรรยากาศ ตัวเมืองชุมพลบุรีนะครับ จนกว่าจะไปถึงจุดที่เราจะขายที่ดิน ที่แปลงนี้ทำเลดีครับติดถนนสี่เลนเลย อันนี้เริ่มออกจากตัวเมืองมาแล้วนะครับ อันนี้ออกจากตัวเมืองมาจะมีร้าน ร้านค้าใหญ่ๆนะครับทันสมัย การเกษตรนะครับ มีหลอดไฟติดข้างถนนตลอดเส้นทางนะครับ นี่ก็เป็นอู่ซ่อมรถ ถนนแถวนี้สวยงามมากครับเป็นถนนสี่เลน เส้นหลักจากชุมพลบุรีไปอำเภอท่าตูมนะครับ นี่ก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ของอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ติดกันเลยนะครับ ที่ก็อยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ ถึงจุดที่เรา จะขายที่ดินนะครับ คือบริเวณนี้ ครับตรงนี้เป็นยูเทิร์นพอดีนะครับ ต่อไปเราจะลงไปถ่ายรูปพื้นที่จริงนะครับ นี่ครับบริเวณที่เราจะขายนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดครับสี่ไร่สองงานเก้าสิบตารางวา หน้ากว้างสามสิบเก้าเมตรนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้นะครับเขตแดน ครับเขตแดนคือตรงนี้ บริเวณป้ายตรงนี้ มาถึงหลักเขตเสาปูนตรงนี้นะครับ หน้ากว้างสามสิบเก้าเมตร พื้นที่สวยมากเลยครับ ติดกับ ยูเทิร์นนะครับ